อเอิ้น กลับมาแม่ป้า พี่ป้าลงมา <laughs> แม่ป้า พอดีถือคิว หมอเอิ้นพอดี บ่ค่อยลงคลิปเนาะช่วงนี้ <laughs> ว่าพี่ป้าป้า เห็นลงแต่คลิปสั้น ตอนเที่ยงแล้วบ่ป้าเสงได้หยังกิน ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่ป้าป้านะครับติ๊กเกอร์นะครับ เจ้าหน้าที่แล้ว เอาอีกจัก สิบนาทีเด้อสิบนาทีก็ลงแล้ว บ่ฮอดชั่วโมงหรอก ไปหาหมอสองเทื่อ แต่ละแต่ละห้องหมอ ห้องหมอลูกบ่อนหนึ่งห้องหมอแม่เฒ่าบ่อนหนึ่ง ยาแม่เฒ่าที่แพงแพง กล่องน้อยๆนี่ เป็นด้านป้าย ยาปัวตับ ตับซี่บ่เป็นตับซี่ สวัสดีครับพี่นิพพรสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ ใส่ละโอ้ยใส่เสียใส่แล้วบ่ โอ้บ้านแม่ป้าก็ลมหนาวกันเนาะ มาพร้อมกันเนาะลมหนาว ทางนี้ก็ลมหนาวกันมาพร้อมกัน จี้ลมบักแห้งๆต่างๆต่างๆ เดี๋ยวพัดหลังคาไป หลังคาเก่าเลยสังกะสีเก่า เมื่อไรว่ามักซัมโบนะแม่ป้า ดึงเอื่นแม่ป้านะเอื่นแม่ป้าคือ <laughs> เอื่นที่พ่อป้าวัฒนัท วันนี้ลม ไหมพ่อน้องบอลลมลมครับลม ลมแห้งอยู่เมื่อกี้ตึงต่างตึงต่าง แม่ตัวขาวอยู่คนเดียว ลืม ขอโทษเด้อขอโทษเด้อแม่เดือน เดี๋ยวใส่ให้เดี๋ยวใส่ คือว่าบ่อยาก <laughs> คือว่าบ่อยากใส่ <laughs> คือว่าบ่อยากใส่แล้วบ่ใส่ให้นะ <laughs> ขอโทษหลายๆครับ เดี๋ยวจะบอกเลยครับเด้อ เดี๋ยวจะเสียกันหนาว เดี๋ยวจะไล่เบิดทุกคนน่ะเนาะ ทิพย์ก็ได้ดอก สวัสดีครับพี่ใจพรสวัสดีครับ